สวัสดีครับ สวัสดี FC ของเบนซ์เซ็นเตอร์ในช่องทางแฟนเพจเบนซ์เซ็นเตอร์และก็ช่องทาง YouTube ของเบนซ์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับผมสดชื่นหวานเจี๊ยบกันสุดๆเลยสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับตัวเน้น 2 ตัวที่ผมให้ไปในหน้าช่องนะครับอย่างทางอาร์เซนอลมาพอดีคำเป๊ะแต่ว่าทางบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยโดนช่วงท้ายๆเลยนะครับแต่ถ้าในครอบครัว VIP นะครับผมในครอบครัวของเรานะครับตัว VIP 2 ตัวที่ผมให้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลแล้วก็ยูเวนตุสมาตามนัดนะครับรวมไปถึง1ชุดโครงการบอลสดบอลไลท์ด้วยนะครับแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามกันไปในครอบครัวรวมไปถึงนะครับในหน้าช่องของเบนซ์เซ็นเตอร์ด้วยวันนี้นะครับโปรแกรมเยอะเหมือนเช่นเคยก่อนที่เราจะไปคุย2คู่เน้นๆในหน้าช่องวันนี้นะครับเบนซ์ขอฝากพี่ๆที่ติดตามเบนซ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนใครที่อยากเข้ามาแบบว่าพูดคุยเป็นกันเองนะครับยังเข้ามาในครอบครัวของเราได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางไว้ให้นะครับใต้คอมเมนต์ทั้ง2ช่องทางเลยทั้งแฟนเพจเบนซ์เซ็นเตอร์รวมไปถึงช่อง YouTube ของเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้นะครับผมก็คับคั่งไปด้วยความน่าสนใจเหมือนเช่นเคยนะครับ5ลีกใหญ่5ลีกดัง5ลีกใหญ่5ลีกดังมากันครบนะครับรวมไปถึงลีกเล็กๆอีกมากมายนะครับส่วน2คู่ที่เบนซ์จะหยิบยกมาพูดคุยกันก่อนเบนซ์ขอมองไปที่2คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับเราไปลุยที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับจะเป็นทางสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าเปิดบ้านนะครับเจอกับทางเจ้าสัวฟูแล่มนะครับแอสตันวิลล่านัดล่าสุดต้องยอมรับเลยว่านะครับในการไปเล่นเกมเยือนนะครับพวกเขาค่อนข้างที่จะทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือนัดล่าสุดเลยคือการบุกไปพ่ายให้กับน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์มา2-0 แต่ถ้าเรามามองในเกมเจ้าบ้านแล้วนะครับแอสตันวิลล่าค่อนข้างที่จะเก่งในเกมเจ้าบ้านเพราะว่า5เกมหลังสุดรวมทุกรายการถ้าได้เตะในบ้านนะครับแอสตันวิลล่าชนะรวดมาทั้ง5เกมเลยนะครับส่วนทางเจ้าสัวฟูแล่มต้องยอมรับว่าตอนนี้เจ้าสัวฟูแล่มก็ฟอร์มค่อนข้างที่จะหลุดออกทะเลไปไกลซะเหลือเกินเพราะว่า3นัดล่าสุดนะครับ3นัดล่าสุดในลีกพวกเขานะครับยังไม่ชนะใครมาเลยนัดนี้ต้องมาเยือนแอสตันวิลล่าเพราะก่อนเกมนะครับแอสตันวิลล่าเปิดมาถึง1ช่วงตัวมองว่าถ้าแอสตันวิลล่าได้เตะในบ้านแล้วนะครับรอความสดชื่นรอความหวานเจี๊ยบกันได้เลยไม่ว่าตัวผู้เล่นแอสตันวิลล่านะครับอย่างวัตกินหรือใครอีกมากมายนะครับรับรองว่าวันนี้แอสตันวิลล่าในบ้านรอหวานเจี๊ยบได้เลยเป็นตัวแรกนะครับเบนให้เชียร์ที่แอสตันวิลล่าสวยจัดๆเป็นตัวแรกนะครับ มาดูที่ตัวที่ 2 คู่ที่ 2 กันก่อนดีกว่านะครับผมอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเช่นเคย รอบเวลา 3 ทุ่มเหมือนกันเลย เตะพร้อมกันเลยนะครับ ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านเจอเจ้าป่าน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับผมขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับตอนนี้อยู่ลำดับที่ 13 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกส่วนน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์อยู่ลำดับที่ 15 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับเอาจริงๆ คู่นี้บอกได้เลยว่าถ้าเราดูลึกๆหน่อยนะครับ Head to Head ที่เจอกันในช่วงหลังๆนะครับบอลคู่นี้มองว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันซะมากกว่า เพราะว่าถ้าเวสต์แฮมได้เตะในบ้านเวสต์แฮมก็จะมีแบบว่ายกระดับตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับส่วนถ้ามองว่าน็อตติงแฮมฟอเรสต์เตะในบ้าน พวกเขาก็ยกระดับมาในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับในนัดล่าสุดนะครับผมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะโอลิมปิกอสมาในรายการยูฟ่านะครับในรายการยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับส่วนทางน็อตติงแฮมฟอเรสต์นัดล่าสุดคือการนะครับเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่ามา2-0 ถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆวันนี้นะครับผมหนึ่งอย่างที่ นอตติงแฮมฟอเรสต์จะดูได้เปรียบกว่า คือได้พัก1อาทิตย์เต็มๆ ส่วนทางเวสต์แฮมนะครับน่าจะได้พักน้อยกว่า เพราะว่าเพิ่งเตะกลางสัปดาห์มาในบอลถ้วย แต่เบนยังเชื่อว่าศักยภาพทีม ที่เดวิดมอยวางนะครับขุมกำลังมานะครับรวมไปถึงวันนี้เวสต์แฮมได้เตะในบ้านด้วยนะครับน่าจะไม่ใช่ปัญหา เพราะว่ายิง1ลูกก็เคเต็มๆแล้ว คู่นี้เบนให้เลือกเชียร์ที่ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับสรุป 2 คู่ในพรีเมียร์ลีกที่เบนอยากจะให้ไปวันนี้นะครับผมคู่แรกสิงห์พังงาแอสตันวิลล่าอยู่ในบ้านนะครับพารวยแน่ๆ และคู่ที่2นะครับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับอยู่ในรังเหย้าทั้งทีเห็นทีต้อง 3 แต้มนะครับวันนี้ส่วนพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับผมมาเข้าครอบครัวเดียวกันดีกว่านะครับทางเข้าหน้าปกทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็เบนซ์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเบนซ์ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้เหมือนเช่นเคยครับไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ